สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็มีของแซ่บๆมาฝากอีกแล้วเนาะทุกคนเจอกันอีกแล้วเนาะ <laughs> แซ่บๆทุกคนนี่ ซุปหน่อไม้ทุกคนซุปหน่อไม้เนาะซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้แบบบ้านเราหั่นแหละ นี่ก็จะมีผักแก้มมะละลวก ผักสะอม อันนี้ผักกาดขาว ผักสลัด แล้วก็อันนี้พริกหยวกเนาะทุกคนพริกหยวกยาว แล้วนี่เราก็จะมีข้าวเหนียวกับน้ำทุกคนนี่ เนาะโอ้ยอยากกิน <laughs> อ่าก่อนเราอ่าก่อนจะกินเนาะทุกคนทุกทีอ่าเราจะมาอ่าพูดภาษาเยอรมันกันเนาะทุกคนแบบว่าเอาไปใส่ได้ประจำวันเลย คำว่ารักเนาะทุกคนเอาไปใส่กับลูกกับเต้ากับอ่าเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ได้เนาะอ่า คำว่ารักเนาะทุกคน อ่ารักคุณอะไรประมาณนี้เนาะเอาไปใส่กับพ่อกับแม่กับลูกกับเต้ากับสามีหรือกับเพื่อนที่เรารักเราอันนั้นเนาะทุกคน อ่าคำว่ารักอ่าภาษาเยอรมัน Liebe ถ้าเกิดอ่าฉันรักคุณก็ ich liebe dich เนาะทุกคน ich liebe dich ich le ich liebe dich เนาะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เด้อทุกคนเด้อ <laughs> เนาะตอนนี้เราก็มากินข้าวกันเนาะทุกคนนี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนี่ควันออกหุยๆเลย อืมอยากกินซุป หน่อไม้ทุกคนเลยนี่ เนาะของอีสานบ้านเราแซ่บๆเนาะทุกคน อืม อืม แซ่บ มาอยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนอยากกินอาหารบ้านเราอาหารอีสานก็ ซื่นใจ แพงก็ซื้อกินคือเก่า อาหารอยู่เมืองนอกทุกคนอาหารไทยอ่ะ แพงแพงแพงหลายค่ะ อืม จำตุยเนาะทุกคน นี่ อืม อืม พักนึกกัน อืม พูดถึงมะระไปลวกน้ำจักหน่อยก็ดีคือกันเนาะทุกคน อืม อืม ตุ้ยคำใหญ่ๆ อืม แซ่บคักทุกคนเลย ว่าอยู่ต่างประเทศได้กินซุปหน่อไม้ก็มีแฮงเนาะ อยู่เยอรมันบ่มีเด้อหน่อไม้ก็ได้ อืม คันสิกินก็ต้องซื้อแบบหน่อไม้เป็นกระป๋องหรือว่าเขาเอามาขายเป็นถุงทุกคน อืม แซ่บ นี่ตุ้ย อืมแซ่บ ได้กินของบ้านเจ้าของแซ่บ อาหารอีสานแซ่บทุกคนเลย พูดถึงหน่อไม้นี่ก็เป็นอาหารที่คนไทยก็มักเนาะแต่คนไทยเขาจะเอาไปผัดไปแกง เดี๋ยวนี้คนไทยคนอีสานเขาก็กินอาหาร อันเดียวกันเบิดคนไทยก็กินอาหารอีสานคือกัน อืม แซ่บทุกคนนะ แซ่บคัก มีแฮง อืมตะไคร้ อุหน่อไม้ใส่ตะไคร้ทุกคน ใส่หัวตะไคร้ ใส่ ใบยะนาง ยะนางกับยะนางเป็นกระป๋องเด้ออยู่นี่ ยะนางเป็นกระป๋องหน่อไม้เป็นกระป๋อง อืม แซ่บ แซ่บครับทุกคน ขัวพริกใส่ อืม นี่ตุย อืม ปั้นเข่าติดมือทุกคนเลย อืม <laughs> โอ้ยแซ่บกินแป๊บเดียวก็กินหมดแล้วทุกคนเลย อืม นี่ นี่คำโอโอ อืม อืม <laughs> เข่าติดมือ เข่าติดมือปั้นเข่าติดมือเขาบ่ให้เป็นลูกสะใภ้บ่ให้เป็นลูกเขยเนาะ เขาบอกคนขี้ข้านเลย <laughs> อืม แซ่บ เบิดเกลี้ยงตับคือเก่าทุกคนเลยแซ่บๆนั่น อืม ครับ อืม ข้าวก็ติดมือคือเก่า <laughs> ลาวน้อย <laughs> บ่แม่นลาวใหญ่ลาวน้อยเขาติดมือ <laughs> อืม เกลี้ยง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมึงเด้อทุกคน แค่นี้แหละทุกคนขอลาแล้ว สวัสดีจ้า ลาแล้ว